สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะครับ ช่อง YouTube หมอปลายพรายกระซิบภาษาไทยครับ พิมพ์ง่ายๆ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วย
ค่ะ
จะได้ติดตามนะครับ ก็จะมาตามวันเวลาที่เรากำหนดไว้ เพื่อให้มันเป็นอะไรกิจวัตรประจำวันดูแล้วมันเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิต
อืม อ๋อดูแล้ว ติดตาม แล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงอืม
ใช่ใช่เรื่องนี้อาจจะชอบอาจจะแชร์หน่อยเรื่องนี้เป็นประโยชน์ก็เก็บไว้เป็นองค์ความรู้นั่นเองนะครับ
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ
วันนี้เรื่องราวของทางสามแพร่งโอ้โหเขาบอกว่าทางสามแพร่งมันไม่ดี
อืม อ๋อ
ทางผีผ่านมันเป็นอย่างไรเรื่องพวกนี้อาจารย์
อืม
ครับผมคน
ปัญหามันเยอะเนอะทางสามแพร่งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ โอ้แล้วบางทีแบบมาดีๆปั๊บความเจริญมันเปลี่ยน
<laughs> ใช่ อืม
จากบ้านที่ดีมันมาเป็นทางสามแพร่งซะอย่างนั้นน่ะโอ้ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับอาจารย์เรื่องพวกนี้ครับ
เออ ใช่ไหมคะ ก็อธิบายกันก่อนทางสามแพร่ง ทางสามแพร่งคือถนนตรงแบบนี้แล้วมีตรงนี้มาตัด
ตรงๆชัดเจน
นะคะ แล้วหมายถึงทางโค้งได้ด้วย
อ่า
นะคะ แล้วหมายถึงทางสี่แพร่งอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ ครับผม
ทุกอย่างที่เป็นรอยตัด รอยโค้ง พวกนี้เราจะเรียกว่ามีผลคล้ายกับทางสามแพร่งทั้งสิ้น
ชัดเจน
ซึ่ง ทำไมถึงอันตราย วิญญาณเขาเลี้ยวไม่เป็น
อ๋อก็เห็นภาพ
เขาเดินทิ่มปุ้ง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 เดินตรงอย่างเดียวใช่
เขาก็ไปของเขาอย่างนี้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติคุณมีบ้านขวางอยู่มุมถนน
อ่า
เขาเดินมาจากสะพานลอยเนี่ยเดินมาจากวัดตึ้ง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 หยุดไม่ได้แล้ว
ก็
ไม่รู้จะไปไหนก็เข้าบ้านไง
โอ้ตายแล
แต่มัน้มีที่ร่ม
ว อ่า
ขอหลบร่มหน่อยนะ
อืม
อยู่แล้วมีอาหารกินเขาก็จะมากองกันอยู่ในบ้านหลังนั้นนะคะ
อ่า อืม อ่า
เพื่อ อนาคตของเขาหาที่อยู่หาที่กินมีคนทำบุญให้ก็อยู่กันไปตรงนั้น
โอ้ ย โอ้บ้านหลังนี้ซะน่าสนใจโอ้โหอาหารเหลาทั้งนั้นเลยโอ้เย็นจัง
อยู่สบายเชียว มีรูปปั้นให้ด้วยโอ้โห
โอ้ขอแม่ชอบมากรูปนี้ขอเข้าไปอยู่เลยโอ้เห็นภาพเลย
องค์อะไรนะ พระพิฆเนศไม่ได้เบิกเนี่ย
อ่า
ใช่ไหมเฮ้ย สวยเว้ยมีขอ้งกินให้ธูปก็ไม่เคย้จุดไหว้ก็ไม่เคยไหว้
ไอ โอ โอ
แต่มีของให้กิน
้
เขาก็ไปอยู่ใช่เพราะฉะนั้นสังเกตว่าบ้านสามแพร่งสี่แพร่งพวกนี้ค่ะ
ชัดเจน อืมอืมอืม อืม
อยู่ตามทางโค้งเนี่ย
อืม
จะเป็นอะไรที่ผีดุ
อืมอืมอืม
แล้วก็คนอยู่น้อย
อยู่ยากอยู่แล้วเจ๊ง
ห้องไหนที่แบบว่าบ้านไหนที่คนอยู่น้อย แล้วห้องไม่มีคนเข้าไปเนี่ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วมีรูปปั้นเป็นห้องพระ
อืมอืม
ผีจะชอบเข้าไปอยู่ในรูปปั้นพระ
โอ้ยตายแล
ถึงบอ้กว่าการเบิกเนตรสำคัญมาก
ว อืมอืม
การจุดธูปสำคัญที่สุด
อืมอืมอืม
แล้วก็การเข้าไปสวดมนต์สำคัญมาก
อืม
ถ้าปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ ไม่มีการดูแล ไม่มีการจุดธูปเนี่ย ผีเขาคิดว่าฉันมีที่อยู่ ฉันมีที่กินเขาก็จะไปอยู่ตามตรงนั้นเหมือน
อ่า อืมอืม
หนังเรื่องอะไรห้องหุ่นมะ
อ่าใช่
มันมีรูปปั้นน่ะเขาก็จะเข้าไปอยู่ในรูปปั้นแบบนั้นเหมือนกันใช่
มากันมาสลายเชียร์ มาสลายตัวเลย
แล้วอยู่เป็นเพื่อนกัน
อ่าชัดเจน
แล้วก็มันจะมีทางที่เสี่ยงอีกนิดนึงก็คือพวกใต้สะพานลอย
อืม พวกสะพานลอยใช่ไหมตึกแบบสะพานลอยบังเลยอย่างเงี้ยทำธุรกิจก็ไม่ขึ้นแล้ว
ใช่ เออ ทางที่มันแบบเงามันตกกระทบพอดีพวกนี้ค่ะก็ถือว่าอันตรายหมด
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
ใช่เพราะฉะนั้นจะสร้างตึกสร้างบ้านอะไรพวกนี้ค่ะถ้าดวงไม่แข็งจริงๆ
อืม อ่าอ่า
อย่าไปเลือกทางที่มันอยู่ตามทางแพร่งเพราะว่าหนึ่งคุณต้องทำบุญเยอะมาก
อืม อ่า
สองคือคุณต้องอยู่ให้บ้านนั้นมันแบบตื่นตัวตลอดเวลาซึ่งมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้ว
อืม อ่าอ่า มีชีวิตชีวาตลอดเวลาหรือว่าถ้ามีห้องพระหรืออะไรต้องจุดธูปสื่อในการเชื่อมตลอดเวลา
ใช่ ใช่ ใช่
ธูปสำคัญก็จะบอกว่าธูปสำคัญ
ธูปสำคัญ ใช่สมมติเวลาที่เราจุดธูปพระอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราไม่จุดเลยเขาก็คิดว่ามันเป็นรูปปั้นเปล่าแต่เมื่อไหร่ที่เราจุดธูป3ดอกพระท่านจะเข้ามาอยู่ในตัวรูปปั้นอยู่แล้ว
อืมอืม อืม อ่าอ่า
ผีก็จะไม่กล้าเข้าเพราะยังไงผีก็กลัวพระอยู่ดีใช่ไหมคะอืม
อืม อืม ชัดเจน วิธีการแก้
อ่า
ยันพระยมเหรียญพระยมเอาไปวางในจุดที่มันเป็นทางสามแพร่งต่างๆได้ไหมอาจารย์
อืม ค่ะ คือบอกก่อนว่าจริงๆด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีของคนจีนเขาจะใช้กระจกที่เขาเรียกว่าปากวาเนี่ยค่ะแล้วก็มีเสือ
อืม ครับ อืม อ่า ปากกว่าแปดเหลี่ยม อืม
คาบดาบเนี่ย
ใช่ใช่
มาแปะเอาไว้แต่พอคนเริ่มเรียนเรื่องฮวงจุ้ยมากขึ้นปัญหาคือไอ้เนี่ยแม่งทำของใส่ฉัน
อืมอืม อ่า ไอ้วิธีการแก้นี่ต้องระวัง
เออ มันทะเลาะกัน
ทะเลาะกันสิอาจารย์เอากันใหญ่เลยเฮ้ยอยู่ดีคุยกันมึงเอาอะไรมาวางเนี่ยมีปัญหาแล้ว
ใช่ อืม เออทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดหาวิธีมาก็คือเป็นยันท่านยมตรงนี้
นี่ ครับผม ครับ
นะคะซึ่งยันท่านยมตัวนี้เนี่ยนะคะสามารถใส่กรอบได้
อืม อ่า
แล้วก็หาอะไรปิดทับ
อ่าอ่า
ได้ด้วยคือคุณไปซื้อกรอบเองก็ได้หรือจะซื้อแบบนี้ก็ได้
อืม ครับ
หารูปดอกไม้หรือชื่อร้านอะไรก็ได้มาแปะข้างนอกแล้วก็สะท้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่มีศัตรูเกิดขึ้นบ้านอื่นเขาก็จะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยคุณสะท้อนสิ่งไม่ดีเข้าหาบ้านเขาแบบนี้
อืมอืม ทับไม่ให้เขาเห็นอืม อืม อ่า เฮ้ยมีเครื่องประดับเก๋ๆเป็นงานเป็นแวร์อีเทรดอินเทรดอะไรก็ว่าไป
ใช่
ชัดเจน
วิธีการติดก็คือติดตรงมุม
อืม อืมอืม
บ้านเนี่ยนะคะที่มองไปทางสามแพร่งหรือทางแพร่งตรงนั้นแบบตรงๆไม่ว่าจะมุมซ้ายมุมขวามุมข้างตึกก็แล้วแต่ขอให้เป็นหันไปทางตรงตรงนี้ก็จะสามารถแก้ได้แล้วก็จุดธูป2ดอกบอกท่านยม
สามแพร่ง อืมอืม อืมอืมอืม อืม
ท่านี้ก็จบแหละ
หลายๆท่านบางทีก็เอาเหรียญปราบมารเหรียญเล็ก
ถูกต้อง
ไปวางตรงประตูกำแพงต่างๆเขาก็กันได้หมดเลยเหรียญท่านยม
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่ที่ว่าเราสะดวกแบบไหน
อืม ค่ะเอาที่แบบว่าเรารู้สึกสบายใจแล้วก็ทำแล้วเนี่ยไม่มีศัตรูกับฝั่งตรงข้ามเท่านี้พอแหละ
นะครับ อืม อืม อ่า ไอ้เรื่องแก้กันมีปัญหากันนั่นแหละบ้านมันหนีไม่พ้นไงโอ้โหมาถ้าตรงหน้าบ้านฉันไอ้นี่แบบ
ใช่ เออจะให้ทุบทำใหม่ก็ไม่ไหวป่ะอืม
โอ้ยากยากยากเหนื่อยเลยแถวบ้านผมก็มีโอ้โหขับรถไปเจอแล้วไอ้บ้าที่มันแขวนทำไมทั้งที่เขามองว่าเขาก็ทำของเขากันแต่ไอ้คนรู้สึกคนมันเห็นไง
ค่ะ เออ ค่ะ เออมันไม่โอเคใช่ป่ะคะ
ผ่านทุกวัน เออมึงสะท้อนอะไรกูนักหนาเออไอ้นูนมาก็กลับหัวรถสิไม่ความหมายเออโอ้เข้าบ้านมึงหัวรถกูกลับซะเนี่ยเออคิดไงบางทีนูนเว้าไม่เหมือนกัน
ใช่ อืม เออเหรอ เออค่ะ
ถูกไหมมันสะท้อนมันก็เหมือนว่าเรา
อืม
พลิกตัวเองเข้าบ้านนี่มันอาจารย์หลายหลายเลย
อืมก็ไม่โอเคนะ
ก็ไม่มองหน้ากันไงฮะ
ใช่
ก็สอยกันได้เลยอะไรเงี้ยแต่แล้วต้องใจเย็นใจเย็น
เออก็หาวิธีแก้
ใจเย็น
ที่เบาๆหน่อยดีกว่าค่ะ
ใช่ใช่นี่แหละฮะของท่านยมนี่แหละเขาเรียกว่าดีที่สุดแล้ว
อืม เออง่ายสุดใช่ค่ะ
ชัดเจน
อืม
นะครับวันนี้ก็ตอบทุกประเด็นที่ถามมานะครับวันนี้เรื่องราวดีๆต้องลาไปก่อนนะฝากอย่างเดียวเลยกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
Subscribe ด้วย
อืม
ทำบ่อยๆและจะได้บุญนี่
ใช่
<laughs> วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> เออ ค่ะดีค่ะ